เกิดอุบัติเหตุ คนขับอายุ 90 คนซ้อนอายุ 67 นะคะ เป็นน้าคุณอรัญญา
ใช่ค่ะ
ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษายังไงล่ะเนี่ย แล้วเจ็บทั้งคู่เลยหรือเปล่า
ค่ะ คนขับไม่เป็นอะไรนะคะคนซ้อนนี่หัวเข่าหักดามเหล็ก
ขาหักดามเหล็กอยู่มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไม่มีพรบคำถามคือทำยังไงดี
จ้ะ
ผู้ร้องอายุ 67 ผู้ขับอายุ 90 ขี่มอไซค์กันไป เจ็บกันทั้งคู่ คนอายุ 90 ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก แต่ต้องชดใช้หรือเปล่า เพราะว่าคนอายุ 57 เนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลที่สุพรรณบุรี แล้วโรงพยาบาลบอกว่ามีค่าส่วนเกินจากสิทธิ์บัตรทอง ต้องจ่ายอีก 24,000 อันนี้ทางสปสช.เนี่ยสามารถจ่ายให้ผู้ร้องครอบคลุมหรือไม่อย่างไรอะคะท่านอรรถพร
ผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเวลาป่วยไข้ไปรับบริการที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอยู่ในสิทธิประโยชน์ซึ่งปัจจุบันนี้ครอบคลุมแบบหมดแล้วล่ะนะครับก็จะรักษาได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายยกเว้นส่วนที่อยู่นอกสิทธิประโยชน์เช่น
ใช่ไหม
นะใช้ห้องพิเศษ ทำนองอย่างนี้ผู้ป่วยประสงค์จะใช้ห้องพิเศษอันนี้ก็จะมีค่าห้องพิเศษนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยก็จะครอบคลุมอยู่แล้วนะครับคราวนี้ในกรณีที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับจะมีหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งเขาเรียกสำนักงานกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถหน่วยงานนี้ก็จะทำหน้าที่ในการดูจะมีเงินค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดเนี่ยอยู่เงินวงเงินจำนวนหนึ่งประมาณสัก
เข้าห้อง ค่ะ อืม
30,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะโรงพยาบาลจะไปเรียกเก็บเงินก้อนนี้ก่อนส่วนที่เหลือจึงมาใช้จากในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอันนี้เป็นกติกานะครับส่วนการพิสูจน์ว่ารถนั้นได้ไปทำพรบหรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หน้าที่สปสช.ละของหน่วยงานอื่นในการไปดูแลดังนั้นโดยความรวมก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยเนี่ยโรงพยาบาลสามารถเบิกกับสปสช.ภายใต้สิทธิประโยชน์ได้อยู่แล้วนะครับไม่มีส่วนใดๆที่จะต้องไปเรียกเก็บกับผู้ป่วยครับ
อืม อืม อ๋อ
คุณอรัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอรัญญา
บ้านได้แล้วค่ะ
อืม
กลับบ้านได้แล้ว
ได้ผ่าเข่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้เดินได้หรือยังครับ
อ๋อเดินได้แล้วค่ะ
โอ้เยี่ยม
แต่ว่าเขาคนมีอายุนะคะเขาก็ยังเดินไม่ค่อยคล่องอะค่ะ
โอ้ช่วงแรกๆอาจจะติดๆหน่อยนะครับต้องอดทนนะ
ใช่ค่ะค่ะ
ครับไม่ต้องเสียสตังค์เนาะ
ไม่ได้เสียอะไรอะไรเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะมีคนเขาแนะนำว่าคุณอนุมาช่วยเหลือประชาชนหนูก็เลยโทรไปเขาให้เบอร์มาหนูก็เลยโทรไปตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่างค่ะ
โอ้ ครับ
นะ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับ
หนู ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบ ครับ ด้วยความยินดีครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับขอบคุณคุณทีมงานคุณดอนมาด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับคือจริงๆแล้วหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็นของคนไทยนะครับของคนไทยทุกคน วันนี้เป็นวันครบรอบ 21 ปีของระบบหลักประกันพอดีเลยเนี่ยเสียงที่ได้ยินเนี่ยกำลังเป็นเสียงที่ท่านเจ้าอาวาสวัดชลประทานกำลังเทศอยู่
อ๋อ อ๋อครับ
สดๆเลยตอนนี้ครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 21 ปี เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นของคนไทยทุกคน
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาคนไทยเจ็บป่วยไปโรงพยาบาล นะครับไม่ต้องเสียค่ารักษาแต่ไม่ได้หมายความรักษาฟรีนะครับรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนงบประมาณ
อืม
ให้กับสปช.เนี่ยนะครับจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลแทนประชาชน นะฮะดังนั้นเนี่ยภายใต้สิทธิประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นการผ่าตัดข้อเข่าถ้าเข่าเสื่อมรักษาด้วยยาไม่ได้แล้วเนี่ยคุณหมอวินิจฉัยว่าจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนเข่า
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าผ่าตัดค่าเข่าเทียมข้อเข่าเทียมเนี่ยเป็นโลหะ
อืม
นะครับจากต่างประเทศเลยครับ
ครับ
อยู่ในสิทธิประโยชน์ก็เปลี่ยนโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็จะได้ประชาชนจะได้สามารถที่กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งกลับไปทำงานเพื่อก็จะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศต่อ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเป็นสวัสดิการภาครัฐที่มีมาแล้ว
อืม อืม
21 ปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิทธิประโยชน์เนี่ยครอบคลุมทุกอย่างตั้งแต่แรกเกิดเลยจนกระทั่งถึงวัยผู้สูงอายุเลย
อืม
นะครับแต่บางอย่างเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันระหว่างคุณหมอคุณพยาบาลกับประชาชนก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ
อืม
มีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถโทรสอบถามสายด่วนสปสช. 1330 ได้นะครับและที่ผ่านมาเนี่ยบางทีมีปัญหาเรามองไปไม่ถึงเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางรายการเช่นเดียวกันนะครับที่ได้กรุณานะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาจจะประสบปัญหาบางอย่างอย่างเช่นของคุณอรัญญานะครับดังนั้นก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
นะครับผมขอฝากสายด่วนสปสช.นะครับ 1330 ถ้าเกิดประสบปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือใดๆในเรื่องของการเข้าถึงบริการสุขภาพเนี่ยโทรมาได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงครับ
ครับสายด่วนเนี่ยเราจะย้ำเลยฮะ1330อันนี้ขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ครับ ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ